เรื่องเริ่มต้นที่เม็กซิโกซิตี้ ซึ่งในเวลานั้นอัตราการลักพาตัว เพื่อเรียกค่าไถ่พุ่งสูงครอบครัวร่ำรวยต่างต้องจ้างบอดี้การ์ดคุ้มกันตัวเองจอห์นคริสซี่อดีตเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ และทหารรับจ้างที่แตกสลายทางจิตใจเดินทางมาหาเพื่อนเก่าพอลเรเบิลซึ่งชวนให้มารับงานใหม่เป็นบอดี้การ์ดให้กับเด็กหญิงลูกเศรษฐีชาวอเมริกันที่ชื่อพีต้ารามอสคริสซี่ตอนแรกลังเลเพราะตัวเขาเต็มไปด้วยบาดแผลในใจและแอลกอฮอล์แต่สุดท้ายก็ตกลงรับงานแม้ในใจลึกๆ เขาจะคิดว่าตัวเองไม่เหมาะกับชีวิตการคุ้มครองอีกแล้วคริสซี่มาพบกับพีต้าเด็กหญิงฉลาดสดใสและส่วนพ่อแม่ของเธอเป็นคนอเมริกันที่อาศัยอยู่ในเม็กซิโกในช่วงแรกคริสซี่ทำตัวห่างเหินและเย็นชาอย่างมาก แต่พีต้ากลับพยายามอย่างไร้เดียงสาและจริงใจทำให้คริสซี่ค่อยๆเปิดใจพีต้าอยากได้โค้ชสำหรับการว่ายน้ำและคริสซี่ก็เริ่มช่วยฝึกเธอความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาค่อยๆพัฒนาเป็นสายใยพิเศษเมื่ออนว่าพีต้าเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้คริสซี่ยังมีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ขณะที่คริสซี่เฝ้าดูแลพีต้าอยู่ข้างสนามว่ายน้ำกลุ่มอาชญากรติดอาวุธบุกเข้ามาลักพาตัวเธออย่างโหดเหี้ยมกลางถนน คริสซี่พยายามต่อสู้สุดชีวิตยิงสกัดได้หลายคนแต่สุดท้ายก็ถูกยิงหลายครั้งและหมดสติไปพีต้าถูกจับตัวหายไปต่อหน้าต่อตาหลังเหตุการณ์นั้นคริสซี่รอดชีวิตมาได้แต่เจ็บสาหัสทั้งกายและใจตำรวจท้องถิ่นพยายามสอบสวนแต่เหมือนมีบางอย่างไม่ชอบมาพากลเมื่อสืบไปเรื่อยๆเขาพบว่าการลักพาตัวเป็นฝีมือของแก๊งชื่อลาแอมันแดดมีตำรวจทุจริตและเจ้าหน้าที่หลายคนเกี่ยวข้องด้วยยิ่งไปกว่านั้นการเรียกค่าไถ่ก็ไม่เป็นไปตามแผนและพีต้าดูเหมือนจะถูกฆ่าทิ้งแล้วข่าวการเสียชีวิตของพีต้าทำลายคริสซี่แบบย่อยยับเขาตัดสินใจว่าหาหากเขาปกป้องเธอไม่ได้เขาจะล้างแค้นให้เธอจนถึงที่สุดคริสซี่เริ่มปฏิบัติการล้างแค้นแบบไม่ปราณีทรมานสังหารและไล่ล่าแก๊งลักพาตัวอย่างโหดเหี้ยมไม่มีความเมตตาไม่หยุดไม่ถอยวิธีที่ใช้ในการสอบสวนเขาขุดทุกข้อมูลเพื่อไล่ตามเส้นทางเงินค่าไถ่และค้นพบเบื้องหลังการหักหลังกันเองภายในแก๊งระหว่างการสืบคริสซี่พบความจริงอันเลวร้ายว่าซามูเอล รามอสมีส่วนร่วมในการจัดฉากลักพาตัวลูกสาวตัวเองเพราะธุรกิจของเขากำลังล้มละลายและหวังใช้เงินค่าไถ่จากประกันชีวิตของลูก ซามูเอลไม่รู้ว่าแผนจะแตกและผิดพลาดจนลูกสาวตายและเขาจบชีวิตตัวเองด้วยความสำนึกผิดคริสซี่ไม่ยอมแพ้เขาสืบจนพบว่าหัวหน้าแก๊งชื่อเดอะไวท์ชายลึกลับผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่างแล้วความจริงอีกชั้นก็เปิดเผยว่าพีต้ายังมีชีวิตอยู่คริสซี่ติดต่อไปหาพี่ชายของเดอะไวท์และเสนอข้อตกลงว่าเขาจะยอมแลกชีวิตตัวเองเพื่อให้ปล่อยตัวพีต้าเป็นอิสระการนัดแลกตัวเกิดขึ้นบนสะพานลอยพีต้าวิ่งเข้าหาคริสซี่ร้องไห้ผกอดเขาด้วยความรักสุดหัวใจคริสซี่กอดเธอแน่นครั้งสุดท้ายก่อนจะส่งเธอให้ขึ้นรถกลับไปกับแม่อย่างปลอดภัยยอแล้วตัวเองก็เดินขึ้นรถอีกคันไปสู่การยอมตายอย่างสงบเพื่อล้างบาปในใจที่แบกมาตลอดชีวิต